แซ่บเลยบ่อย
สวัสดีค่ะ
มามา
พี่น้องพี่น้อง
ได้สิบอแซ่บเขากินน้ำปูไส้หมู
แซ่บค่ะ
แม่นนั่งคู่กันอีกต่าง
นางข้างผู้ชายเนาะ
หวานความ
หาก
มามานะแม่กล้องนะฉัน
การการแซ่บอ้าว
นั่นน่ะแหละ เออ อีแม่นั่นน่ะแหละ <chuckles>
เห็นเบิดบ่อยมอ
นั่งคู่กับผู้ชาย พี่น้องสิบ่แซ่บได้จั่งใด
ค่ะดำหน้าน้ำกันพี่น้อง
คือความใช่ไหมล่ะ
ใส่บ่วงเพราะอันนี้บ่
โอ้ ใส่นำกันโลดบ่วงน่ะ อืม สิ บ่วงข้อยบ่วงเจ้ายังใส่นำกันโลด สิเป็นอิหยังเนาะ อืม ผู้บ่าวผู้สาวก็แม่นล่ะหวะ
ค่ะ
อืม
ขึ้นแต่ดำน้ำดำน้ำไม่เหมือนเคยกินตำบะฮุงแซ่บ
โอ๊ยจักแม่น บ่แม่นว่ากินกับผู้ชายบ่อีแม่ โอ๊ย อีแม่ก็ดาย
แม่น
เออ นั่งข้างผู้ชายกินข้าวแซ่บแซ่บ อือ ยังบ่นี้ซะก่อน
ใช่ละครัวก็จีนคือกัน
<chuckles> ผัวเผลออยู่ไสอีแม่บ่ได้มีผัว หาเว้าหาว่า โอ๊ย พี่น้อง เบิ่งกว่าความเพิ่นอันนั้นหลงลืม ผัวเพิ่นตายตั้งแต่สิได้สิหย่าเลย เป็นผัวให้เลาแหน่เด้อ
จะบ่ถึงเข่าเนาะ
อืมตอนนี้เลาก็หาผัวอยู่
เดี๋ยวกัน
เออ นี่แหละคนข้าง
เออ
ไป
ข้างนี่แหละ
จอบมาหน่อยลูก
ต้องเลย
อืมแล้วจบมันกันบ่ให้
มาน้ำขา
ฮะ
ใช่คณะที่โบกคอยมาแต่ว่า
เจ๊ยับข่าวแน่
หยับเข้าอีกแหน่แม่หยับเข้าหยับไปหาผู้ชายอีกแหน่
อันนี้เขาอยู่ในค่าที่เข่าค่ะ
คอยสิข่าวไปนั่งกินน้ำนี้
เออ
โอ้มามา
หยับไปหาผู้ชายอีกแหน่แม่ เออ หยับไป
อืม
โอ้ยเราบริญาตเรื่องผู้ชายนะ
อืม ผู้ชายกับผู้ชายหน้ากับผู้ชายผู้ชาย
อืมก็สาวก็เลยเอ้าเอ้า
ญาติเจ๊ก่อนว่าญาติแล้ว
เข้ากัน แค่ มามา
ทีนี้นะยังไม่ทันเปลี่ยนสูตรซ้ำกินกิน ง่ายดอกกระเทยตัวนี้
ขออยากแป๊บหนึ่งฉันเบิ่งก่อน
เนี่ยมาว่าแล้วสิเกิน
Everyone
กินทางไหน
เพิ่นทั้งนี้ก็เพิ่นมา
ตำมาหงตำที่ได้กระเฉดที่นั่น
อืม
เนาะ
ขออนุญาตเด้อ
ลาเป็ดดิ
ขอเจ้าหน่อย
แซ่บอยู่บ่ผู้บ่าวกินข้าวข้างผู้สาวน่ะ
แซ่บแซ่บ
อาหารแซ่บหรือผู้สาวแซ่บเดี๋ยวนี้หือ
แซ่บแล้ว
แซ่บมั้ย
อื
เจ็บหมดเออ
ม
ผู้ชายก็จนอื่นบ่ลง
อืม
ป้าทุกคนมันแสบนะ
คำใหญ่โพด
แซ่บแฮง
เนี่ย
บ่กล้าเห็นคำใหญ่
บ่กล้าเฮ็ดคำใหญ่อีแม่
สิบได้เอมไหมคะ
อีแม่เคยกินคำใหญ่บ่แม่นบ่
แม่น
เออ อีแม่คือบ่กินคำใหญ่แหน่
กินใหญ่บ่ได้
อ้าวบาว
อายผู้บ่าว
<chuckles> โอ๊ยก็
อยากผู้บ่าวท่วงแล้วตกใจ
ย้านผู้บ่าว ย้านผู้บ่าวบ่สนใจบ่
แม่น
อ๋อ อืม เออ แนวนี้ก็เป็นเนาะ คนเรานี่เนาะ
บ่จักแนวกินเนาะมันหลายโพด
นี่เป็นแนวแสบ
แม่น กินแล้วแล้วลุงโลกาหรือว่าดำโต
ไปถอนกล้าค่ะวันนี้ ใช่ ไปถอนอยู่พู้น
ฮะ มา
ผากห้วยผากคลองไป
แต่บ้านนี่บ่
ปากคลองพุ่น
บ่
เดี๋ยวแต่บ้านนี่อีกโอ้
หาไผเอื้อยไปทอด
ย แอนี่จนปวดเลยทำมันนี่
ๆจะบ่ต้องโอ้ยมันจะทอนทั้งนั้นแล้วก่อนจะก็ต้องมาทอนทั้งนี้
บ่เอื้อย ไปทอดหน้าไผ
ไม่ไหว
หน้าพระพาย หน้าอีพ่อ
มาเด้อ เด้อบ่มี
เอากินกิน
กินค่ะ กินค่ะ แซ่บ ๆ แซ่บ ๆ
เจ้ามาน้ำกัดกับลาวบ่
แม่น <laughs> บ่มาคนละทางมาทำมามาอยู่มาอยู่ใกล้กันแบบ
เพิ่นมานำกัน
มาพอกัน
สิเมื่อน้ำลาวติ
เออมาพ้อกันค่ะ
เพิ่นเจอเนื้อคู่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นพ้อเนื้อคู่เพิ่น ใช่ เพิ่นพ้อเนื้อคู่
อืมนับเอาผลน้ำ
นะแก้วน้ำพูดเนาะเออแก้ว
นับขึ้นมาป้า
นั่นเอง
ทางใด
อ่ะกินกินกิน
แล้วก็เท่านั้น
เป็นขึ้นมา
กินเด้อกินเด้อ
บอ
ยังเต็มหม้ออยู่
เราจะบอกให้เรายังไปหาผู้เรา
อืม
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 ยับมา ยับมายับมา
มีความสุขขักเนาะ
มีคนโชคขาดบ้าน
อ่ะเคยกันยับไปไกลรถ
ห้าเมื่อยกันจนช้ำเมื่อยพี่น้อง
ลูกบอกว่าให้แวะข้างป้าซะก่อน
ใครจะกิน
ไหนคะ ค่ะ
นั่งไว้เออ
ชุดก็บ่ทันได้เปลี่ยนค่ะ
แล้วทอดไข่ไหมทำยังไงนะ
ตำหูตำที่ได้ก็เสียบแซ่บเสียบ
อืมใช่ใช่ทำหุ่นนะ
อืม
จนใส่เบื่ออาหารดูไปตัว
เอา
เทียบค่ะ
ทอดไข่ ทอดไข่
อีแห้งนะมันต่ำตาม
อืม
ทอดไข่จ้า
เวลาเช้าเที่ยงแรง
มันมัก
มันน่ะแซ่บ
ค่อยคือว่าก็ต้อง
ตำมักหุ่ง
ก็ต้องได้กินลาบเป็ดแต่แท้มาได้กินอะไร
อันนี้บ่
แม่น
ก็คือบอกคือว่าจะได้พ่อผู้ชายแล้ว
มันมักแต่ตำหงเห็นบ่เหนือมันก็มันแขวก็ตำหงมันบ่อ้วน
คือประชองแต่เมาที่อกก่อน
เมื่อคืนก็ตำหมักทั่ว
อีแม่ฝันหยังนะเมื่อคืนนี้นะ
พวกอันนั้นแล้วก็บ่ค่อยกินเนาะ
หึ
ฟันดีอยู่เมื่อคืนนี่นอนเมื่อคืนนี่ฟันดีอยู่
ทันดีแล้ว เว้าเลยบอก
อืมเอารถ
เดี๋ยวไปเว้าลูก
<laughs> คอยได้ยินอยู่นะจะว่านะยันทงหน้านะ
เว้า เว้าเลยบอก
อืม
เดี๋ยวเขาเจ้าสิกินข้าวบ่
บอ
บ่เว้าบ่
ลง
เดี๋ยวเขากินข้าวบ่ลง
อืม
เออ
บอบ่ต้องว่า
หาเว้าหาว่าอีแม่
เว้าดอก
เออ
อืม
กินข้าวแล้ว
เจ้าเราฟันไปมาล่ำมาลอยฟันอยู่ฟันกินฟัน
กิน
ฝันเป็น
แสบฟันนัว
ฝันเป็นจริงว่า
แซ่บแต่เพิ่นผู้เดียวฝันก็ฝันเป็นจริงอีหลีฝันนั่นก็ดายอือ
แม่ พันอะไรนี่แหละ
ฟันตามความคิดเจ้าของ โอ้ย
อืม เฮ็ดแล้วได้ได้แล้วนั่นเนาะ
เพราะว่าพ่ออะไร
อ้าว ฟันว่าเจอเนื้อคู่หรือว่าฟันว่างูหัด
โอ้
อืม
เออนั่นแหละ
เหล็กงู
งู
อืม
ตื่นสมาพหัสอลีเออ
อืม
ตัวใหญ่อีหลีบ่แม่นงูก็ได้ใหญ่แม่นบ่
แล้วตามปื้อ
งูก็ได้
ก็เป็นตาย้านแท้
งูใหญ่ ไม่กินพระได้จังเว่าต่อ
ก็แล้วแต่นาง
นางบ่อยากเว้าก็แล้วแต่นาง
มาเลยมานั่งมาขึ้นขึ้นมานั่งเออนั่งเนี่ยขาขากล้อง
ลงคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง
บอกนางมันได้โทรหาเสี่ยวบอก
ไม่ได้โทร แล้วมิจะว่าแต่เดียวบ่โทรหรอก
เอาเนาะ สำคัญเสี่ยวเลย เสียใจสีขาดแล้ว
อืม
เสี่ยวก็บ่ว่า
เกี่ยวผมเคยบอกเขาดำนาเราไปแล้วฮะเออถ้าโทรหาคอยอยู่ตลอดเขาไม่ได้หลับแล้ว
อ้าว เสี่ยวก็อยากพอเสี่ยว
อืม
อืม
ฮัลโหล
ทำเพื่อมาแมงมุม
โดยโดย โดย เขียนชื่อคลิปนะบัดนี้
ลุง
รอนะเราอยากเราก็จกเอาเองนะ
ทั้งไม่เคย
ถึงถึง
แล้วเคลื่อนผู้ชายอยู่เคยกันนี่ปล่อยแล้ว
อืม เขิน
กับเจ้าก็คือคือกัน
เจมีข่าวอยู่ทางเจ้านะ
อืม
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 พวกน้ำกันทางบึก
กระจกนำการทะเลป้อนกันน้ำ
แล้วเคลื่อนอยู่กับยาแล้วปล่อยแล้ว
อย่าไปว่าด้วยทั้งขนาดว่าสิยามป้อนกันน่ะเศร้าได้
มันบ่แฉะเนาะ
อืม
ระวังจะมาแขวเด้อ
แซ่บค่ะ กินข้าวแซ่บพี่น้องมานี่นะ
อืม
เดินเดียวตลอดเลยนาง
น่าสงสาร
อ่านั่งอยู่เพื่อนนั่งกันอยู่ผู้เดียวได้กินผู้เดียว
อืมนี่อะไรไปกินน้ำรส
หน้านางผัดดำแล้วหรือจะเสียได้ใด
น้ำเหลือแล้ว
ดำเรียวเลยนะ
เฮือนกำลังบักใหญ่บุ้ยผู้อยู่
อืม
ไม่เคย
ถ้าเป็นคนนี้ก็ไปได้ขอ
ฉันแล้ว
แม่นบ่
อืม
ไปนอนน้ำเล่าก็ได้เหยมาแรงเอิมอื่นเศร้าจะมาพร้อมกันกับเรา
ป้ารถเมียก่อน อืมก็ป้ารถเมียก่อน
อืม
แม่นว่าไปขับรถเนี่ยพอ ไปขับรถบ่แข็ง
อืม เจ้าก็บอกเจ้าขอบอกให้เจ้าป้ากันดอกกับเมียเจ้าดอก
เจ้าสิยะช่างเราเจ้ากันแล้วครับ อืมเจ้าขับบ่แข้งไง
ใบป้าดอกนี้นะ
เลี้ยงซอย
เลี้ยงซอย
อุ้ยขาดใจเด้ตอนนี้แหละเออ
บ่ได้เลย
อืม
อืม
เคยเขาเป็นจนเขาไปแล้ว
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
อืม
อืม
อืมอืม
กินเบิร์ด
กินหมด
ดีเลยไป
อืม
เอาไปเอามาบ่มีข้าวกิน
ไปเลย
กินเกลือแทน
อ้าว
เออจับประเดก
เอาเงินเขาเป็นกันนี้
เลิศเลิศเปอร์เซอร์
อันนี้เขาเป็นกันนี้เขาไปแล้วเอ้ยเอ้ย
เอาไม่ได้กินก็กินกันแทนเนาะ
แม่
อืม บ่มีหยังกิน กินกะแทน เออ แม่น อืม โอ๊ย กะเทยจะเป็นบ้า อ้า กะเทย กะเทยคิด คิดอย่างอื่นไม่เป็นนะ อย่างเงี้ย อืม
ต้มเป็ดค่ะ
กินกันแทนนี่คิดไม่เป็นเลยนะ คิดอะไรอยู่เนี่ย โอ้
ทงตอนนั้นวัยรุ่นช่องปะ
ยังไงเราบอกกินต้มเป็ด
สิเล่งไปโลกะก่อน
อืม
ทางใด
เร่งด่วน
เล่งกะเล่งอะไรนะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยผมว่า
น้องน้อยอ่ะ เฮ้ยมันถูกต้องแล้ว
เฮ้ยก็ได้ เฮ้ยก็ได้
เฮ้ย น่ะถูกแล้ว เอิ้นจั่งซั้นแล้ว เออ เอิ้นผัวนั่น เออเอา
เฮ้ย
อ่ะผัวมัน
<chuckles>
อยากก็ตอบว่า
เป็นผัวทันที
ไวอะไร
โอ๊ย
ไว้เป็นผัว
ไวแท้
เฮ้ย
โอ้ยมันต้องไวหน่อยเนาะสุมืออีกเนาะ
อยากก็ตอบว่าอึ้งเฮ้ยอยู่สิ
ซุมื้อนี้มันก็ไวอยู่แล้วอือ
บ่เอาได้สิมาสาสางเงิมๆน่ะบ่เอาได้
มาเอา
อัน
บ่ทันเข้าเด้อแบบนั้นนะ
อาแบมแบมด้วยโค้งนะบอ
แม่น สิมาแบบ ไผเลยโค้งจักเทื่ออีแม่เขาก็แวะโค้งตั่ว
เออไปจังไปอันแหวอันเยอะอีเสี่ยว ทางเขาไปนี่
ไปทางนั้นบอ
แม่น เสี่ยว
แวะย่าง
ควบ
อยู่นะฮะ
ไปเบิ่งก็ได้
ควบหวยคุณบอ
แวะย่างไปเบิ่งก่อนบ่
เคยได้ยินคำนี้ว่ายายพวกเขาคือเป่าไม้นี
ได้ยินค่ะ
่
อืม
อันนี้คือกันแหละ
ผัวเขาคือป้าหมาย
โอ้คนนี้คนนี้แต่ว่าจะเอาเบิดบ้าน พวกเขาคือประมาณได้ยินอยู่
เอาเบิดบาทเนาะ
อืม
แหม ก็คือป้าหมายอีแม่อยู่
ชอบค่ะอาแซ่บอาแซ่บแซ่บเออไม่แซ่บ ลุงลุงปากก็ชอบพี่น้องแซ่บ
<laughs> ชอบก็ว่าชอบแหม
อาจจะบริสอบว่าสัตว์เอง อืม
อืมไม่ได้สวาน้ำลัง
<laughs> ว่าท่านว่าออกสื่อบ่
สื่อมวลชนลายโพด
อา
บ่ว่าออกสื่อ
ลูกสาวล่ะท่าฟังอยู่
อืม คนเว้ากันมานำทางให้เจ้าบ่ได้ยิน
อืม
อ่ะก็บอกให้ว่าออกกันมานำทางหั่นน่ะจะฝ่าวมายังแทนที่สิยืนซึ่งว่าวกันอยู่หัน
คุย คุยกันแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
ลูกบอกให้แวะไปหาเห็ดแถวนั้นก่อนเห็ดปวก
ยืนซึ่งกัน ถามก่อนก็บ่ยืน
บ่เจ้าแวะเข้าป่าเรียบร้อยแล้วใด
ออก เห็ดปวกข้างป่าออกก็บ่แวะไปหาเห็ดจักดี้ อือ ให้แวะให้แวะก็บ่แวะ
แซ่บนะ
เราไกลเราเก็บเห็ดบ่เฮากายมามื้อเช้านี่ใหญ่นะ
พวกนี้มันไผก็บ่เฮิงเนาะ
ในบ้านน้อยดิ
ใส่กระป๋องค่ะ
เราถือกระซ้ำเข้าไปนะ
แม่น
ไม่ให้อะไรได้ยื้อเอาถ้า
บ่อย่า
อืม
บ่ถึง
มันเผ็ด
ว่าสิไปหาอั่น
ฝนมันตกตลอด
อืมแบ่งมัน
หาอั่นล้างถ้วยล้างตู้ก่อน
แบ่งมา
บ่แบ่งกระยาแบ่งรถวัน
แบ่งบ่
เท่าไหร่
เอาแบ่งอะไรบ่
จักหน่อยจักหน่อย
เอาคนกัน
ป้าและแม่ลาเอง
อืม
อีกสอง
เท่านั้นแหละเนาะ
พอละ
อืมฮอดเก้าแล้ว
ให้คืนแล้ววะวันละค่ะพี่น้องกินหน้าพอกันใหม่
มื้อนี้มาพ้อผู้บ่าว
อืม มาพ่ออ่าผู้บ้าพี่น้องความฝัน
เอ้า
ตกใจเต้
เบิ่นก็มาอีกเนาะวัน